สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแกะกล่องถังเก็บน้ำแข็งนะครับยี่ห้อ MOBI GARDEN นะครับ ก็เป็นถังเก็บน้ำแข็งสายแคมปิ้งนะครับ ตัวนี้ผมจะสั่งซื้อมาจากแอป น้ำเงินนะครับ ในราคา 900 กว่าบาทนะครับ ก็ถ้าเป็นราคาเต็มก็ราคา 1,500 บาทนะครับ ก็กด ใช้โค้ดส่วนลดนะครับ หลายคนอาจจะไม่เชื่อนะครับเนี่ยดูตามนี้นะครับ เหลือ 900 กว่าบาท ตัวนี้ผมสั่งมาเป็นสี ครีมนะครับ ขนาดอยู่ที่ 25 ลิตรนะครับ มาเริ่มกันเลยว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีในแอปน้ำเงินเลยนะครับ เท่าที่ผมเข้า ดูแต่ละร้านมานะครับ นี่ครับข้างบนนะครับ ก็จะมี โฟมกันกระแทกอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีพลาสติกห่อตัวถังนะครับ ก่อนอื่นมาดูข้างหน้าครับ ข้างหน้าก็จะมี นะครับ ตัวอันนี้โลโก้นะครับยี่ห้อครับ MOBI GARDEN นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ล็อกนะครับ เวลาเราปิดฝานะเป็นยางล็อกดึงอย่างนี้นะครับ สองฝั่งนะครับ ตัวน็อตตัวนี้ยึด แน่นหนาดีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ล็อกเวลาเรามีของสำคัญอยู่ในนี้ ถ้าเปิดฝาออกมาก็ตัวนี้ก็จะเป็น ที่สามารถใช้เปิดพวกเครื่องดื่มนะครับ ส่วนข้างในก็จะเป็นพลาสติก เคลือบอย่างดีนะครับ เป็นพลาสติกเกรดอาหารนะครับ ก็จะมีพวกใบ รับประกัน ต่างๆนะครับ ด้านบนนี้ก็ จะเป็นฝานะครับ หนาอยู่นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ขอบยาง กันความเย็นออกนอกถังนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคำเตือนว่าระวังเด็กนะครับบางทีเด็กมาเล่นตรงนี้แล้วบางทีมาอยู่ข้างในนี่ฝาถังมันจะปิดเองนะครับ ก็มาดูข้างบนครับข้างบนก็จะมี ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใช้วัดขนาดนะครับเหมือนเป็น ไม้บรรทัดนะครับ ขนาดน่าจะเป็นนิ้วนะครับ1นิ้ว2นิ้ว3นิ้วนะครับจนถึง17นิ้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วาง เครื่องดื่มนะครับพวกวางแก้วนะครับ มีด้านข้างนะ ส่วนด้านหลังครับด้านหลังก็ จะมี รายละเอียดต่างๆของรุ่นนี้นะครับ ด้านข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราลองแกะดู ด้ามจับเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ก็จะมี ตัวฟองน้ำนะครับฟองน้ำลอง จับอีกทีนะครับนุ่มนะครับเวลาเรายกนะครับ มาดูข้างล่างครับ ข้างล่างก็จะมียางรองนะครับกันกระแทกครับ แล้วเวลาเราวางครับมันก็จะไม่ขยับง่ายนะครับมันก็จะ เป็น นี่นะครับ กันลื่นกันขยับนะครับ ตัวนี้เขาเคลมบอกว่า ถ้าใส่น้ำแข็งเต็มนะครับก็คือ จะอยู่ได้ประมาณ3วันนะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง benz View Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ